เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Nakroth ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Nakroth ของผมเองนะ ก็มารับชมกันเลยนะครับว่าเกมนี้จะตึงขนาดไหนนะ โอเค ผมก็จะเริ่มจากการฟาร์ม blue นะครับในช่วงต้นเกมนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 1,600 Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาติดตามกันณที่นี้ด้วยนะครับ ก็จะเดินทางไปสู่ 2,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ โอเค เอามีตัวมาเวทป่าวะ เดี๋ยวเราแท็กกลางก่อนนะครับ เล่นป่าเนี่ยต้องแท็กนิดนึงนะ ถ้าเป็นป่าที่แบบพอไว้ใจได้ก็ให้เขาแท็กไปเลยนะครับ โอเค เพราะว่าตำแหน่งป่าเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่แบบต้องแบบทำหลายอย่างนะครับ เพื่อแบบการ control เกมนะ ที่ทุกคนรู้กันนะครับ ในการเอา object เอาต่างๆนะครับ โอเค เพื่อสร้างความได้เปรียบให้ทีมตัวเองนะ เดี๋ยวผมพยายามดูดเลนกลางนะ อเลเตอร์ไม่ได้ creep เลย ไม่เป็นไรเพื่อน ฉันเหลือไว้ให้นายตัวหนึ่งโอ้โห แต่เกมนี้เจอเป็นทางด้านมาเกนก้าป่าด้วยนะครับ โคตรจะ peak เลยบอกเลย แล้วก็ damage มันเวอร์มากเลยนะครับ แต่มันเดินอืดนะ มาเกนก้านะครับ แล้วก็ตัวมันถึกด้วยนะ เอาจริง ใช่ มาเกนก้าถึกมากเลยนะครับ แล้วก็แรงนะ นาคอสค่อนข้างที่จะสู้ยากนะครับ ถ้าไม่มีทอยนะ ขนาดมีทอยมันยังเข้าเลยครับ โอ้โห ดูดิ โดนพิษต่อก็เจ็บนะครับ แค่เนี้ย ดูดิ จะตายแล้ว ถอยเลยเราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ พยายามแบบแยกดันหรือแยกฟาร์มไปก่อนนะ ตัวมันแบบ trade ไม่ได้ครับ เรา trade ไม่ไหวนะ เราติดพิษเราก็ตายแล้ว แถมตัวมันฟื้นฟูเลือดได้ด้วยนะครับ โอ้ย โดน ulti ลูเมีย โคตรแรง โอเค นี่ไง จับสวยนะครับ จับแต่มันมีเฮเลนนะดิ โอเค พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมมี rune เอสริเวอร์นะ เป็น rune แบบดูดเลือดนะครับ เลยแบบสามารถเข้าป่าได้ตลอดนะครับ ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะ โอเค ไอเทมชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็น Spear of Longinus เลยนะครับ เป็นไอเทมแบบประจำของนาคอสเลยนะ ที่จะต้องมีนะครับ เพราะว่ามันได้เจาะเกราะ แล้วก็ได้ลด cooldown แล้วก็ได้เลือดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะ แพงกว่ามูรามาสะนิดหน่อยนะครับ ก็ควรออกมาได้นะครับ จังหวะนี้โอมายกสวยนี่ไงโดด speed หลัง โอเค สวยครับ ได้ bubble คิว แยกฟาร์มต่อเลยนะครับ อย่าให้เขาได้ตั้งตัวนะครับ เล่นนาคอสคือคิดไวทำไวนะครับ คือแบบได้อย่างแล้วก็ไปเอาอีกอย่างนะครับ ควรแบบ ได้ปุ๊บแล้วไปทำอย่างอื่นทันทีนะครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างไวนะครับ เนี่ยผมก็ฆ่าได้ผมก็เวทอย่างเดียวเลยนะครับ หรือบางจังหวะอาจจะไปตัด wave ก็ได้นะครับ โอเค คิดไวทำไวนะ อย่าพยายามจะเสีย timing นะครับ นาคอสตัวมัน timing แบบไวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเข้าเลนไวนะครับ หรือเข้าป่าไวนั่นเองนะ skill เคลื่อนที่มันเยอะนะครับ ถ้าไม่ใช้จุดนี้ของนาคอสในการแบบเล่นเนี่ย นาคอสจะเป็นตัวที่อ่อนตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าแบบมี skill เร็วๆแบบนี้แล้วไม่หัดแบบ ใช้แบบคิดไวทำไวนะครับ แบบเอาไปโดดเล่นใน map อย่างเงี้ยบอกเลยว่าเล่นไม่เกิดครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะบอกว่าคนที่เล่นนาคอสเนี่ยเล่นไม่ค่อยเกิดเลยครับพี่ประมาณเนี้ย เพราะว่าคุณอาจจะแบบไม่ได้แบบ ฟาร์มนะครับ คุณอาจจะเดิน gank อย่างเดียวแบบไม่เข้าป่าไม่เวท ไม่อะไรต่างๆนะครับ หรือไม่ตัด wave นั่นเองนะ เนี่ยก็ดูอย่างผมได้นะครับ ต้นเกมก็จัดไป4 kill แล้วนะ เนี่ยเห็นไหมผมแบบฟาร์มคิดไวทำไวนะครับ ถ้าจะ gank ก็ gank นะครับ gank แล้วต้องได้อะไรสักอย่างนะ ถ้า gank ไม่ได้คนก็ต้องได้ creep นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ต่อไป เนี่ยผมก็จะไปเลนบนต่อเลยเห็นไหมผมคิดไวทำไวนะครับ เนี่ย ต่อแค่นี้แล้วก็เอา wave นะครับ ผมก็จะไม่เสียตังค์นะ เพราะว่ามันมีเงินตลอดเวลาตลอดทางนะครับ ในการเดินฟาร์มนะ เห็นไหม ผมเดินมาก็มี creep ป่าเขาให้ฟาร์มนะครับ ตัวอะไรเอาได้ก็เอานะครับ เนี่ยผมก็จะมาตัดต่อเลยนะ ตังค์ผมก็จะรวยกว่าเพื่อนสังเกตได้นะครับ โอเค เนี่ยผมก็จะนี่ไงได้ creep อีกตัวนึง โอมามานะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่ามัน flicker ปล่อยเข้าไปนะครับ เนี่ยเข้ามังกรต่อเลย ถ้าแบบทำแบบนี้ได้เนี่ยจะไม่เสีย timing เลยนะครับ แล้วก็จะเล่นง่ายมากๆเลยนะสำหรับนาคอสนะ ตัวมันก็เก่งนะครับ ถึงจะ nerf มาก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับ แต่ damage มันอาจจะขาดนิดนึงนะ ถ้าไม่เล่นแบบ Soul Reaver นะครับ ถ้าเล่นเป็นทางด้านขวาเนี่ย damage จะขาดมากนะครับ ช่วงต้นเกมนะ เลยจำเป็นต้องออกไอเทมโจมตีนะครับ มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่งขึ้นขวานใหญ่นะจำเป็นต้องออกไอเทมโจมตีมาก่อนนะครับ เพราะว่า damage มันไม่พอนะครับ ต้นเกมนะ นี่ไงเทล เอ้าโดน ขวดไปหนึ่งทีตาย โอเคสวย ไป5ตัวแล้วครับจังหวะนี้ เนี่ยตัด wave รัวๆครับ ไปที่ไหนต้องได้ตังค์นะ มันจะเป็นผลดีต่อเรานะครับ เนี่ยผมก็จะไปเอาให้หมดเลย มีอะไรก็เอาให้หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รวยนะครับ แล้วก็ให้ฝั่งตรงข้ามจนนะ จังหวะนี้ผมวัดไม่ได้หรอก โอ้โห น่าจะแตกแล้วครับผม โดนพิษ5 โอ้โห ดูดิ โอ้ เอาละครับ ก็กลับมาฟาร์มต่อเลยนะ บอกแล้วครับว่านาคอนมัน trade กับมากันก้าไม่ได้นะ trade ไม่ไหวนะครับ ถ้า trade 1-1นะ ตัวแม่งพิษแรงเกิน แถมเอามาป่าด้วยนะครับ ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่นะครับ โอเค มาเกนก้าป่าอย่างตึง มันจะเล่นฝ่ายสาย late game นะเนี่ย ฝั่งเขานะครับ ตัว late ค่อนข้างเยอะนะครับ late เราจะเล่นยากมากนะครับ เพราะว่า mage เขาเยอะนะครับ แล้วก็มีเทลด้วยที่เป็นตัว damage หลัก แล้วก็เอาลงค่อนข้างยากนะ ว่าง่ายตัวเด้งเลือดทั้งทีมอ่ะ ดูดิ มีเฮเลน sup อีกนะครับ ฉีก็ดูดเลือดได้ มาเกนก้าก็ฟื้นฟูเลือดได้ นี่ไง แต่มาเกนก้าแผ่นนี้นะมัน sup ตัวเอง โอ้ มัน sup เพื่อนไม่ได้นะครับ มัน sup ได้แต่ตัวเองนะ เลยแบบแก้ได้นิดหน่อยนะครับ ถ้ามีตัดเลือดนะครับ โอเค ตัด wave เลยครับ เนี่ย คิดไวทำไวครับ แล้วก็ผมก็จะโยกไปเลนอื่นต่อนะ ตัดมาเรื่อยๆนะครับ อย่าให้เขาได้ตั้งตัวนะ เนี่ย เอาไปให้หมดเลย เดี๋ยวไปเอาล่างก่อน แล้วเราก็จะกลับขึ้นมา buff ฟ้านะครับ เพราะว่าเราหิว buff ไง โอเค สวย ช่วงนี้ผมลงคลิปค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ทุกคนไม่เบื่อกันแน่นอนครับ โอเค ตัดไป เอาล่างต่อ ไมก้าผมเทรนไม่ไหวแล้วครับ มาตัดคีย์ไปเฉยนะ อย่าไปยุ่งกับมันเลยดูดิ เนี่ยแค่ติดเลข3นะโคตรโลเลย ตัวแม่งอย่างน่ารำคาญ พิษมันน่ารำคาญเกิน ผมไม่ชอบเลยตรงที่พิษมันนี่แหละ โอเคได้เรียนนะครับ ฝั่งเรานะ ทำการทำเวฟขึ้นบ้านกันต่อเลยนะครับ ทำเวฟขึ้นบ้านรัวๆ ยังไงมาหลอดเพื่อน นี่ไงเอาเทล ไม่ตาย โอ้โห เราตายเองนะเนี่ย ติดเลข3 เกม มาต่อเลยนะครับ ทุกคนจังหวะนี้ โดดไปการเลนกลาง โอ้โห โดนผลักออก ชิบหาย สไลด์ไป อันติ โอ้ย อันติไม่ติดด้วย เรากลับมาฟาร์มก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวโยกขึ้นไปทำเลนบนเลยนะมีเลนบนว่างนะครับตอนนี้อ้าวฉี ได้เวลา solo queue เดี๋ยวฉันขอ buff แดงก่อนถ้ามี buff แดงจะตี slow ฉีได้นะครับฉีจะเดินกลับยากนะเห็นไหม เอาไปไหนจ้าโอ้ยเอาสุดจังหวะนี้ไม่รอแล้วเอาสุดโอ้โหแลกโอ้ ผมเล่นอย่างหิวเลยนะช็อตเมื่อกี้ก็ถือว่าแลกไปนะครับไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะโอ้ย แลกหลายตัวนะตอนนี้โดนไป3ตัวแล้วครับได้ทางด้านเฟริทูสมาแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นเป็นทอยเลย อาจจะออกเซตไอเทมตามสถานการณ์นะครับหรือใครจะออกเซตที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้นะเป็นเซตปกติของนาคอนนะครับ มา ปิดเลนบนกันเลยดีกว่าอเลเตอร์จะรอดไหมเพื่อนจับแต่มันฮิวได้ดิ จับมันแต่มันฮิวได้เดี๋ยวเอาเลยเทลเนี่ยขอแล้วกัน double kill ต้องเป็นของฉันน่ะนี่ไงไปตายซะโอเค เดี๋ยวได้ทอยเราก็จะเล่นสบายมากขึ้นนะครับ นี่ไงตีมันก้าครึ่งหลอดครึ่งหลอดโอ้โหดูดิโคตรแรงโอ้ยตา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 ย พิษอะไรวะเนี่ย โคตรแรงเลย จะบ้าตายรายวัน มา เข้ามังกรเลยดีกว่าไว้เข้า Dark Slayer โอ้ย ulti ลงหัว โอ้ยฉีมา ชิมหายแล้ว โอ้ยโอ้ยตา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 ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบตาย โอ้ยไม่กล้าเข้าอ่ะ เขียนหนึ่งทีโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรมันจะสไลด์อะไรขนาดนั้น เกือบโดนต่อยอ่ะถ้าโดนต่อยตายเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวฉันขอรัดได้ไหมโอ้โหไม่ทัน ปล่อยให้เขาไปครับมาหลอดมี XQ วะนี่ เอาโคตรไวเลยไม่รอเพื่อนเลยว่าจะลาดซะหน่อย ว่าจะเอาให้สกอร์มันสวยๆนะครับเป็น10ตัวนะ มาตัด Dark Slayer เลย ของเต็มนะตอนเนี้ย ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับมันก้ามันเจาะแรงมากเลยนะ damage มันเวอร์เกินเอาจริง มาเข้า blue เลยครับ
อ่านแล้วมันมาร้านกูไอ้
ตี blue ตี blue โอเค เรือเล่นล่างนั้นเนี่ยยังเอาไม่ได้นี่ไงเทลโอ้ยโอ้ยโคตรแรง เพื่อนถ่วงให้อยู่เราไปดันป้อมเลยดีกว่าเอาแต่มันมีฉี่กัน มาทำเลนบนก็ได้โอ้คลิปตาย ขอดูเลื่อนหน่อยละกัน โอเค ตีตี มา นี่ไง นี่ไง โอ้ ได้ครึ่งหลอด เราถอยแล้วครับ อันตราย เพื่อนกำลังขึ้นบ้านเรามาดูเลือดก่อน เดี๋ยวตามไปนะเพื่อน ใจเย็น รอไอแป๊บหนึ่ง ไอกำลังไป เดี๋ยวขึ้นเป็นก่อเกิดแล้วครับ เดี๋ยวล็อกเคียวไว้ก่อน ล็อกเคียวไว้ก่อน นี่ คลิกไว้ครับ จะได้ขายทันทีนะ เป็นการสลับของแบบ ANUCHIT GAMER นะครับ โอ้ย โอ้โห ดูดิ โอ้ตายตาย โอ้ โคตรแรง เจ๊เค ผมได้เดินผ่านแป๊บเดียวผมวูบแล้ว เสียก่อเกิดเลย
โอ้มึงตาย
ตัวอะไรวะเนี่ย ตันสวยอยู่ นี่ไง มันตีเกา มาดิ ตัดเวฟ โอ้ย ตาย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  เล่นไม่ได้เลยแฮะ เล่นใกล้มันไม่ได้เลย ตัวแม่งแรง เดี๋ยวผมเอาป้อมดีกว่า สู้ไม่ได้เอาป้อมเว้ย ตัวมัน โอ้ย เพื่อนเก็บหมดเลยว่ะ ตึงเกิน นี่ไง เปิดอันติ เชียงเชียง ตาย ก็น่าจะจบแล้วนะครับ นี่ไง ตี โอ้โห โดนสะบัด โอ้ โอ้โห ตีบ้าน ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน โอเค โอเคครับ ผมก็ได้เป็นทางด้านที่2นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน